สวัสดีครับก็มาพบกับช่อง TOYTOGRAPH ที่วันนี้จะมาทำการรีวิว Kamen Rider Gotchard DX Crosshopper Crosshopper ก็เป็นเคมี่ที่เมื่อใช้งานร่วมกับ TenLiner แล้วก็จะทำให้ Kamen Rider Gotchard ได้ร่างฟอร์มใหม่ที่มีชื่อว่า Kamen Rider Platina Gotchard แล้วเราก็มาลองเริ่มดูกันเลย สำหรับแพ็กเกจในคราวนี้ก็มาในรูปแบบของแพ็คนะครับในส่วนด้านหน้าจะมีรูปของ Kamen Rider Platina Gotchard ด้านหลังก็จะมีวิธีเล่น ก็มาเริ่มกันที่ไรเคมีการ์ดที่มาในชุดนี้ Crosshopper Hopper หนึ่ง ที่ได้พลังของเคมี Level Number สิบ สำหรับการ์ดใบนี้ลวดลายก็จะต่อกับ TenLiner ด้วย ถัดมา Crosshopper ในรูปแบบของเคมีตัว body จะเป็นสีเหลือง clear ใส ด้านหน้าในส่วนของตัว X ก็จะเป็นปุ่มกดสำหรับการเล่นเสียง ด้านบนก็จะมีแว่นตาที่เมื่อกดปุ่มแล้วก็จะปิดลงมาได้ ส่วนแขนก็สามารถขยับได้ และรายละเอียดในส่วนด้านหลังก็จะมีช่องใส่ถ่าน และเคมีที่มาเป็นคู่กันอย่าง TenLiner แล้วก็เอา Crosshopper มาลองนั่งกันดูบ้าง สำหรับเสียงที่อยู่ใน Crosshopper ก็จะมีทั้งหมด สิบเจ็ด แบบ แล้วก็มาลองแปลงร่างกันดูเลย และนี่ก็เป็นเสียงในการแปลงร่างเป็น Kamen Rider Platina Gotchard สำหรับบทพูดที่อยู่บน TenLiner กับ Crosshopper ก็ยังคงเป็นเหมือนเดิมนะครับไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลง และในส่วนของการใช้ท่าไม้ตาย Platina Shoot หนึ่งจุดเด่นของร่าง Platina Gotchard ก็คือสามารถใช้พลังของเคมี่ได้แบบไม่มีข้อจำกัดกันแล้วดังนั้นก็สามารถใช้ไรเคมี่การ์ดผสมกันออกมาเป็นท่าไม้ตายได้อย่างอิสระ แล้วก็มาลองใส่การ์ดบน Gotchard Driver อย่างเดียวกันดูบ้าง และนี่ก็เป็นลูกเล่นทั้งหมดของ DX Crosshopper ที่ก็คงต้องบอกว่าจำเป็นต้องมี TenLiner เลยนะครับ ถึงจะเล่นด้วยกันได้ ซึ่งผมว่าก็เป็นข้อเสียอยู่เหมือนกัน เพราะที่ผ่านมาไอเทมที่เป็นร่างอัพต่อเนื่อง อย่าง Kamen Rider Saber Elemental Dragon Kamen Rider Revice Volcano Rex Kamen Rider Geese Laser Boost Form ไอเทมแต่ละชิ้นก็สามารถเอามาแยกเล่นบนเข็มขัดได้ แต่ Crosshopper ต้องเล่นกับ TenLiner เท่านั้น ถ้าถามถึงข้อดี ผมว่าตัว Crosshopper ก็ไม่ได้ตั้งราคาแพงกันมาก ถ้าคิดว่าซื้อชุดร่างพลาติน่าไป ในราคาที่ไม่ถึง สองพัน ก็น่าจะพอโอเคกันอยู่ เพราะตัวการ์ด Crosshopper ในระดับ EX ถ้าไปหาแยกก็ประมาณร้อยกว่าบาทอัพอยู่แล้ว แม้ว่าตัวนี้จะเป็นล็อตจีนก็เถอะสำหรับร่างฟอร์มของคาเมเดอร์ก็ชาร์จไปเจอกันอีกทีก็เดือน หก เลยนะครับ กับร่างสุดยอดคาเมเดอร์เรนโบว์ก็ชาร์จส่วนร่างแพลติน่านี้ก็น่าจะได้ใช้กันไปยาวๆ ยังไงก็ลองพิจารณากันดู ถ้าชอบก็สะสม ถ้าไม่ชอบดูรีวิวแล้วก็ผ่านไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชม ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ